สวัสดีค่ะ ช่องมีบุญ 289 ทารอตค่ะ วันนี้แม่หมอบุญนะคะ ดูดวงของคนวันเสาร์ในเดือนธันวาคมนะคะ คนวันเสาร์เดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องของการงานคนวันเสาร์เดือนนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการทำงานมาค่อนข้างหนัก ค่อนข้างมาก เดือนนี้ก็อาจจะชิลๆนะคะ อาจจะ พักเหนื่อยนะคะ หลังจากที่ได้ลุยมาทั้งปีค่ะ เดือนนี้เดือนสุดท้ายคุณก็อาจจะได้ทำงานแบบชิลๆสบายพักเหนื่อยก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าคุณได้ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวนะคะ การลงทุนการค้าขายคุณก็จะรอคอยเก็บผลผลิตนะคะ รอดูผลผลิตที่มันค่อยๆเติบโตค่ะ และการเงินนะคะของคนวันเสาร์จะมีโชคลาภลาภลอยฟุกๆเข้ามานะคะ ในเดือนนี้ค่ะ จะได้เงินมาแบบฟุกๆเลยนะคะ โชคดีนะคะ ความรักนะคะของคนโสดค่ะ คนโสดในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีความรักเก่า ความสัมพันธ์เก่า คนคุยเก่าหรือคนเก่าๆในชีวิต กลับมาในชีวิตนะคะ มาขอความรักความสัมพันธ์กลับเข้ามานะคะ มาขอโอกาสนะคะ ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ คนใดคนหนึ่งเคยรักมากกว่า ให้มากกว่านะคะ และความรักความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ คนที่ไม่ชัดเจน คนกองนี้อาจจะค่อนข้างเครียดวิตกกังวลนะคะ คิดมากนะคะ คิดมากคิดเยอะในความสัมพันธ์นี้ค่ะ คนที่มีความสัมพันธ์ด้วยอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่า เป็น ต่างถิ่นต่างแดนทางไกลเลย แล้วก็อาจจะเป็นต่างชาติต่างประเทศได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะในเดือนนี้ค่ะ คนใดคนหนึ่ง ถ้าไม่คนในความสัมพันธ์หรือคนกองนี้ อาจจะมีการเดินทางมาหา หรือตัวคุณเองเดินทางไปหากันนะคะ และอาจจะมีการ ย้ายถิ่นฐานนะคะ อาจจะย้ายที่อยู่มาอยู่ด้วยกัน หรือเขามาอยู่ด้วยหรือไม่คุณก็ย้ายไปอยู่กับเขานะคะ ใครชอบการดูดวงแบบนี้แม่หมอฝากกดถูกใจ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ